สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่บริเวณที่สูงจากระดับน้ำทะเลถึง 1,800 เมตรเลยทีเดียวนะครับ และบริเวณแห่งนี้ก็ยังอยู่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนอยู่นะครับ หลายๆคนอาจจะงงว่าทำไมอำเภอเมืองเนี่ยมีบรรยากาศดีๆแบบนี้ด้วย สถานที่แห่งนี้ก็คือหมู่บ้านรักไทยนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นหมู่บ้านชาวจีนนะครับที่มาอาศัยอยู่นะครับในประเทศไทยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ส่วนใหญ่จะมาจากมณฑลยูนานนั่นเอง หรือทางจีนตอนใต้นะครับ ยังไงก็ตามนะครับ หมู่บ้านแห่งนี้ก็ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นจีนอย่างเหนียวแน่นนะครับ มีบรรยากาศเหมือนอยู่ในประเทศจีนก็ว่าได้ แล้วก็รวมไปถึงบรรยากาศธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยทีเดียว อย่างที่บอกนะครับว่าห่างจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนเนี่ยเพียงแค่ 44 กิโลเมตรเท่านั้นเอง แต่กว่าจะมาถึงเนี่ยใช้เวลานานมากๆนะครับ 3-4 ชั่วโมงอย่างต่ำนะครับ ยังไงก็ตามมาแล้วก็ถือว่าคุ้มนะครับ นอกจากหมู่บ้านรักไทยที่เราอยู่แห่งนี้แล้วเนี่ยในวันนี้เราจะพาคุณไปชิมอาหารจีนยูนาน รวมไปถึงบรรยากาศธรรมชาติสวยๆที่อยู่รอบๆหมู่บ้านแห่งนี้ด้วย แต่จะมีที่ไหนบ้างต้องมาติดตามในบุรินทร์เจอนี่ตอนนี้นะครับ อีกจุดเด่นหนึ่งของหมู่บ้านรักไทยก็คือตัวของบ้านเองเนี่ยเขาจะก่อสร้างนะครับมาจากดินและฟางข้าวนั่นเองนะครับ ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นบ้านดินก็ได้ แล้วก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์หนึ่งของชาวจีนยูนานก็ว่าได้นะครับ และนอกจากนั้นแล้วนะครับ ก็ยังมีการปลูกชาที่เขาบอกว่าเป็นชาชิงชิง แล้วก็ชาอูหลงนะครับ เพื่อที่จะนำเป็นรายได้ให้กับคนในชุมชน แล้วก็สามารถที่จะเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของหมู่บ้านรักไทยด้วยนะครับ ว่ามาหมู่บ้านรักไทยแล้วจะต้องชิมชาของหมู่บ้านรักไทยครับ และอย่างที่บอกไปนะครับว่าอาหารยูนานที่ขึ้นชื่อจริงๆ ก็คืออันนี้ที่เราทุกคนรู้จักนะครับ ขาหมูกับมันโถนั่นเองนะครับ กินง่ายๆ แต่ก็อร่อยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดมาทางเหนือเนี่ยแล้วถ้าอยู่ในชุมชนของยูนานเนี่ยอันนี้ก็ไม่ควรจะพลาดนะครับ เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่ทุกคนควรจะสั่ง นี่ครับแบบขาหมูเนี่ย เปื่อยมากเลย นุ่มมากเพื่อสุขภาพเราก็จะเลือกหนังออก ขอกินก่อนแล้วกันนะครับ ไปก็เครื่องปรุงก็สมุนไพรจีน และหมูนี่ก็นุ่มมาก ขาหมูร้อนๆกับอากาศเย็นๆสบายชื่นใจครับ ครับและสำหรับอาหารนะครับในหมู่บ้านรักไทยเนื่องจากว่าชุมชนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชาวจีนยูนานนะครับหรือจีนฮ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารก็จะเป็นอาหารยูนานซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งก็มีทั้งข้าวซอยยูนานก๋วยเตี๋ยวยูนานนะครับรวมไปถึงขาหมูมันโถและที่เรากินตอนนี้ก็คือเหมาะสำหรับอากาศ 18 องศาในช่วงเย็นๆมากเลยทีเดียวนั่นก็คือหมูกระทะนั่นเองนะครับซึ่งน้ำจิ้มก็มีให้เลือก2แบบนะครับเป็นซอสพริกหรือจะเป็นในแนวน้ำจิ้มแซ่บๆแบบไทยๆก็มีให้เลือกนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ขอกินก่อนแล้วกันวันนี้เราเดินทางมานานฮะเริ่มหิวแล้ว เดี๋ยวจะเทสให้ดูว่าอร่อยแค่ไหนครับ สำหรับวัดจองคำแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นศิลปะแบบไทยใหญ่นะครับสร้างขึ้นมาในปี 2370 ถือว่าเป็นวัดแรกของจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยพระยาศรีหนาถราชาหรือเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองครับ ส่วนพระอุโบสถของวัดนะครับเป็นพระอุโบสถที่สร้างขึ้นมาใหม่เป็นอาคารรูปทรงมณฑปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับกว้าง 6 เมตรยาว 12 เมตรหลังคาเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กรูปพระเจดีย์5ยอดภายในเขียนภาพพุทธประวัติบนฝาผนังบานประตูรวมไปถึงหน้าต่างยังทำด้วยไม้แกะสลักอีกต่างหากด้วยครับ ครับและตอนนี้เรามาอยู่กันที่วัดพระธาตุดอยกองมูหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือวัดปลายดอกนั่นเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในสถานที่สำคัญของจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่นักท่องเที่ยวนะครับที่มาจังหวัดแม่ฮ่องสอนทุกคนเนี่ยก็ต้องแวะเวียนมาเพื่อที่จะเคารพสักการะนะครับซึ่งพระธาตุดอยกองมูเองเนี่ยก็ถือว่ามีพระธาตุองค์ใหญ่แล้วก็พระธาตุองค์เล็ก2องค์ด้วยกันนะครับที่เราสามารถที่จะมาเคารพและสักการะได้นะครับตอนนี้ขออนุญาตไปเคารพและสักการะก่อนนะครับ
จะมีอะไรรอให้เราได้เจอตรงนั้น ไปกับฉันนะเธอ
สถานที่ที่ผมยืนแห่งนี้เนี่ยมีชื่อว่าสะพานซูตองเป้นั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นสะพานธรรมนะครับที่เป็นการเชื่อมโยงระหว่างหมู่บ้านกรุงไม้สัก แล้วก็สวนธรรมภูสมะนั่นเองนะครับ ซึ่งในทุกๆเช้าประมาณ6โมงเช้าเนี่ยก็จะมีพระภิกษุสงฆ์นะครับ จะเดินบิณฑบาตนะครับ แล้วก็จากสวนธรรมมาสู่หมู่บ้านนั่นเองก็เลยทำให้คนในหมู่บ้านรวมไปถึงนักท่องเที่ยวเองเนี่ยก็สามารถที่จะมีโอกาสได้ใส่บาตรยามเช้าได้กันด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาใส่บาตรเช่นเดียวกันนะครับ
ยังไงก็ไปกับเธอ